ในยุคที่คนรุ่นใหม่เลือกที่จะเช่ามากกว่าซื้อนะครับ การที่จะปล่อยเช่าคอนโดสักแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ดูแค่ทำเลหรือว่าราคาเท่านั้น แต่ควรจะเข้าใจถึงพฤติกรรมของผู้บริโภค หรือว่ากลุ่มผู้เช่ารุ่นใหม่เหล่านี้ด้วย หรือที่เราเรียกกันว่า Generation Rent นะครับว่าเขามีความต้องการอะไร หรือว่าอะไรที่ส่งผลต่อการตัดสินใจเช่าของคนกลุ่มนี้บ้างนะครับ วันนี้ครับผมได้สรุปนำเอาแบบสอบถามจาก DD Property แล้วก็ ThinkofLiving ที่ชื่อว่า CSAT นะครับ อันนี้เป็นแบบสอบถามที่เกี่ยวกับการสำรวจความคิดเห็นของผู้บริโภค ที่มีต่อตลาดอสังหาริมทรัพย์ ว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เพื่อที่จะให้เราเข้าใจกลุ่มคนที่จะเช่าเหล่านี้มากขึ้น ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่นะครับ และผมเชื่อว่าเมื่อเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเพิ่มโอกาสในการปล่อยเช่าได้ง่ายขึ้นครับแล้ว Generation Rent นี้คือใครนะครับ กลุ่ม Generation Rent เนี่ยก็คือกลุ่มคนรุ่นใหม่ครับที่อาจจะเป็น Gen Y ไปจนถึง Gen Z นะครับที่เป็นเด็กจบใหม่เพิ่งเริ่มทำงานไปจนถึงกลุ่มคนที่ทำงานมาสักพักหนึ่งแล้ว ในช่วงอายุประมาณสัก 20 ต้นๆ ไปจนถึง 40 ปีครับซึ่งจากแบบสอบถามเนี่ยเขาพบว่าสาเหตุที่คนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเขาตัดสินใจเช่ามากกว่าซื้อนะอันดับหนึ่งเลยก็คือประมาณ 37% ครับคือต้องการจะออมเงินเอาไว้ก่อน ก็แสดงให้เห็นว่าหลักๆเนี่ยกลุ่มคนนี้เขาอาจจะมีเงินประมาณนึงแหละ แต่ว่ายังไม่มั่นใจในสภาพของเศรษฐกิจ ดูแล้วว่าอนาคตอาจจะไม่ค่อยมั่นคง เลยต้องการจะเก็บเงินเอาไว้ก่อน ที่จะตัดสินใจซื้อบ้านก็ไปเช่าแทนนะครับ ถัดมาคืออีกประมาณ 26%เขาต้องการความยืดหยุ่นในการอยู่อาศัยครับ เช่น ถ้ามีการเปลี่ยนงานเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเปลี่ยนที่อยู่อาศัยได้ง่าย ๆ ก็เลยตัดสินใจเช่ามากกว่านะครับ ถัดมาอันดับ 3 ครับ คือประมาณ 21%เนี่ยมองว่าอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้แพงเกินไปทำให้เขาซื้อไม่ไหวนะครับ ก็ยิ่งตอกย้ำมุมมองของราคาบ้านที่สูงเกินเอื้อมนะครับทำให้คนเจนเนี้ยเขามองว่าการเช่าเนี่ยเป็นทางเลือกที่คุ้มแล้วก็คล่องตัวที่สุดในตอนนี้ครับ มาดูกันต่อครับว่า Generation Rent เนี่ยเขาจ่ายค่าเช่าไหวกันที่เท่าไหร่นะครับ จากผลสำรวจนะครับบอกว่า Generation นี้เนี่ยนะครับเขาจ่ายค่าเช่าไหวกันที่ 30%ของเงินเดือนครับยกตัวอย่างนะครับถ้าเป็นกลุ่มของคนที่เริ่มทำงาน อาจจะมีเงินเดือนประมาณสัก 20,000 บาท 30% ของ 20,000 บาท ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 6,000 บาท ก็จะเป็นราคาค่าเช่าที่เขาพอจะผ่อนไหวในยุคนี้นะครับซึ่งจากข้อมูลตรงนี้ผมมองว่าเราพอจะเอาไปเป็น guideline ในการทำการบ้านต่อได้นะครับสมมุติว่าเราอยากจะปล่อยเช่าคอนโดสักแห่งหนึ่งเราก็ต้องไปดูแล้วว่าคนที่ทำงานในโซนนั้นเนี่ยระดับของเงินเดือนของเขาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วเขาจ่ายค่าเช่าไหวที่เท่าไหร่นะครับเพื่อให้เรานำไปวางแผนในการตั้งราคาในการปล่อยเช่าได้แม่นยำมากขึ้นครับถัดมาเรามาลง detail กันครับในมุมของการปล่อยเช่านะว่า Generation Rent ที่ว่านี้เขาต้องการห้องเช่าแบบไหนกันแน่นะครับซึ่งใน part นี้นะครับผมได้สรุปเอา 3 คุณสมบัติที่สำคัญ แล้วก็เป็นพื้นฐานของห้องเช่าที่ดีมาให้ฟังกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่ควรมีแล้วพื้นฐานมากๆเลยนะคือเรื่องของทำเลที่ดีครับเพราะว่าทำเลเนี่ยเป็นสิ่งแรก ๆ เลยที่คนเนี่ยจะตัดสินใจเช่าหรือไม่เช่านะครับทำเลที่ตอบโจทย์เนี่ยนะครับมักจะเป็นทำเลที่ ไม่อยู่ใกล้สถานที่สำคัญ ก็อยู่ใกล้การเดินทางที่สะดวกครับ สถานที่สำคัญอย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่น ใกล้แหล่งงาน ใกล้มหาวิทยาลัย ใกล้ห้าง ใกล้ตลาด เป็นต้นนะครับ หรือการเดินทางที่สะดวกก็คืออาจจะเป็นทำเลที่อยู่ใกล้ทางด่วน ขึ้นทางด่วนง่าย หรืออยู่ใกล้ระบบขนส่งสาธารณะต่างๆ เช่น BTS หรือ MRT หรือถ้าในปัจจุบันยังไม่มีจุดดึงดูดเหล่านี้นะครับ อย่างน้อยก็ควรจะเป็นทำเลที่ในอนาคตเนี่ยมีแผนที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ อย่างเช่นกำลังจะมีห้างใหญ่เกิดขึ้นตรงนี้ หรือว่ามีออฟฟิศใหม่เกิดขึ้นโซนนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นแหล่งดึงดูดผู้คนให้เข้ามา แล้วก็ส่งผลให้เราสามารถที่จะปล่อยเช่าคอนโดได้ง่ายขึ้นครับ คุณสมบัติที่2ครับคือห้องต้องดูดีแล้วก็พร้อมเข้าอยู่นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า Generation Rent ยุคนี้เนี่ยนะครับเขาจะรักอิสระแล้วก็ต้องการความยืดหยุ่น ดังนั้นเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้ทำงานแค่ที่เดียวไปยาวๆ อาจจะมีการเปลี่ยนงานค่อนข้างบ่อย เขาก็เลยต้องการห้องที่เรียกว่าหิ้วกระเป๋ามาเก็บเสื้อผ้ามานิดหน่อยแล้วพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ไม่ต้องขนของชิ้นใหญ่ๆให้ลำบากนะครับ ดังนั้นนะครับหัวใจสำคัญของการแต่งห้องนะผมมองว่าคือแต่งยังไงก็ได้ให้คนที่มาเช่าเนี่ยเขารู้สึกว่าชีวิตของเขาดีขึ้นเมื่อได้อยู่ในห้องนี้ ให้เห็นภาพนี้ชัดเจนที่สุดนะครับ โดยพื้นฐานสุดๆเลยนะครับคือห้องเนี่ยต้องดูสว่างดูสะอาดน่าอยู่นะครับส่วนเรื่องการตกแต่งเนี่ยนะครับแนะนำให้ใช้โทนสีที่เรียบง่ายทันสมัยไม่ได้ฉูดฉาดเกินไป และที่สำคัญคือเฟอร์นิเจอร์ต้องครบพร้อมใช้งานครับหรือว่าถ้าห้องไหนเนี่ยติดอินเทอร์เน็ตมาให้เลยก็ยิ่งดีนะครับเทคนิคคือเราอาจจะบวกรวมค่าอินเทอร์เน็ตไปกับค่าเช่าห้องอีกเล็กน้อยไปเลยก็ได้ครับ และสุดท้ายข้อที่3ครับคือเรื่องของส่วนกลางที่เหมาะสมแล้วก็ใช้งานได้จริง คือในมุมของส่วนกลางเนี่ยผมมองว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเยอะมากมายหรอกครับแต่ว่าต้องให้เหมาะกับกลุ่มผู้เช่าที่เรามองไว้ อย่างเช่น ถ้าเป็นกลุ่มนักศึกษาเนี่ยก็ต้องเข้าใจพฤติกรรมของเขาแล้วว่าเขาน่าจะต้องการพื้นที่ทำงานเยอะๆหน่อย หรือเด็กๆทำงานดึกถ้ามีส่วนกลางที่เป็นโซน 24 ชั่วโมงด้วยก็น่าจะยิ่งดึงดูดผู้เช่าได้มากขึ้นนะครับหรือว่าถ้าอยากจะดึงดูดกลุ่มคนที่เลี้ยงสัตว์นะครับเราก็อาจจะเลือกโครงการที่มีส่วนกลางที่เป็นรูปแบบของ Pet Friendly ก็ได้ครับผ่านไปแล้วนะครับกับ 3 คุณสมบัติพื้นฐานของห้องเช่าที่ดีที่ควรจะมีนะครับคราวนี้ครับผมจะมาพูดถึงเทคนิคในการปล่อยเช่าว่าทำยังไงที่จะช่วยให้เราเนี่ยปล่อยเช่าได้ง่ายขึ้นนะครับสรุปมาเป็นอีก 3 ข้อนะครับข้อแรกครับคือการหาความแตกต่างจากคู่แข่งนะครับอย่างแรกเนี่ยเราต้องดูว่าเราแตกต่างจากคู่แข่งยังไงบ้าง ซึ่งคู่แข่งตรงนี้เนี่ยขอแบ่งออกเป็น 2 ข้อย่อยก็คือข้อแรกครับคือคู่แข่งที่เป็นคอนโดอื่นๆในโซนเดียวกันนะครับอย่างเช่นคอนโดเราเนี่ยเป็นคอนโดเดียวเลยที่เลี้ยงสัตว์ได้ในโซนนี้หรือว่าเป็นคอนโดที่อยู่ใกล้ รถไฟฟ้าที่สุด อยู่ใกล้ห้างที่สุด หรือมีสระว่ายน้ำที่ยาวกว่าเพื่อนเลย สิ่งเหล่านี้เป็นจุดที่สร้างความแตกต่างที่จะช่วยดึงดูดผู้เช่าให้เข้ามาสนใจโครงการนี้ได้มากขึ้นนะครับ เมื่อดูจุดแตกต่างที่เทียบกับโครงการอื่นๆ โดยรอบแล้ว ถัดมาครับมาดูความแตกต่างของห้องเราที่เทียบกับคู่แข่งอื่นๆ ที่อยู่ในโครงการเดียวกันบ้างนะครับว่าห้องเราเนี่ยจะแตกต่างได้ยังไง อาจจะแตกต่างจากการเลือกตำแหน่งห้องก็ได้นะ บางคนอาจจะเลือกตำแหน่งห้องที่เป็นห้องมุม มีความเป็นส่วนตัวมาก หรือว่าเป็นห้องที่ rare item เลย มีแค่ห้องเนี้ยห้องเดียวเลยต่อ 1 ชั้นอะไรแบบนี้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งคือตกแต่งห้องให้แตกต่างจากคู่แข่งคนอื่นๆ อย่างเช่น เราสำรวจมาแล้ว ส่วนใหญ่เนี่ยตกแต่งสไตล์มินิมอล เราอาจจะใส่ความ luxury เข้ามาในห้องเรามากขึ้น เพื่อที่จะดึงดูดให้คนมาสนใจห้องของเรามากขึ้นนะครับ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมใส่พวกรายละเอียดในการใช้ชีวิตต่างๆ อย่างเช่น มุมในการเสียบปลั๊กไฟหรือว่าพื้นที่เก็บของที่มากขึ้นทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้นเมื่ออยู่อาศัยในห้องเรานะครับ สิ่งเหล่านี้สำคัญมากๆเลยครับ อย่างที่2ครับคือรูปต้องสวยวิดีโอต้องว้าว ในยุคนี้เนี่ยเรามีสื่อหลากหลายช่องทางมากเลย บางคนอาจจะคุ้นเคยกับการที่เราจะปล่อยเช่าห้องสักห้องหนึ่งด้วยการไปลงในเว็บไซต์ซื้อขายเช่าคอนโด อย่างเช่น DD Property ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แต่ว่ายุคนี้ต้องบอกว่าเรามีสื่อโซเชียลมากมายนะครับ แล้วการทำสื่อเหล่านี้ก็ไม่ยากด้วย เพราะว่าทุกคนมีมือถืออยู่ในมือของตัวเองอยู่แล้วนะครับ เทคนิคก็คือการถ่ายทำยังไงให้มันน่าสนใจ อย่างแรกคือไม่ว่าจะถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอเนี่ยต้องพยายามถ่ายให้เห็นมุมห้องทุกห้องครับให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องน้ำห้องครัว ส่วนกลางสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ แล้วก็อย่าลืมใช้เลนส์วายด้วยเพื่อให้เห็นมิติของห้องที่กว้างขึ้นนะครับ อย่างที่2ครับอย่าลืมใส่ storytelling เข้าไปในสื่อต่างๆของเราด้วยเพื่อดึงดูดความสนใจนะไม่ว่าจะเป็นแคปชั่นในรูปภาพ หรือว่าจะเป็นเสียงพากย์ในวิดีโอนะครับอาจจะต้องใส่ข้อความประมาณว่าห้องนี้หรือคอนโดนี้เหมาะกับใครบ้าง อย่างเช่น เหมาะกับคนที่อยากอยู่คอนโดที่เลี้ยงสัตว์ได้ หรือคอนโดที่สามารถออกกำลังกายได้เต็มที่เลยสระว่ายน้ำยาวมากฟิตเนสจัดเต็มมาก สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราพยายามใส่เข้าไปเพื่อให้คนเห็นภาพได้มากที่สุด แล้วก็อย่าลืมใส่ความรู้สึกเล็กๆ น้อยๆของเราเข้าไปด้วยนะครับเพื่อให้คนรู้สึกใกล้ชิดแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นครับ เทคนิคข้อสุดท้ายครับคือเรื่องของการใช้เอเจนต์ซึ่งการใช้เอเจนต์เนี่ยนะครับค่าบริการของเอเจนต์เนี่ยโดยส่วนมากแล้วนะเขาก็จะอยู่ที่ประมาณค่าเช่าห้องของห้องนั้นนะ1เดือนนะครับซึ่งลองเทียบกันดูกับว่าถ้าเราเนี่ยไม่ได้ใช้เอเจนต์แล้วเราปล่อยเช่าเอง ปรากฏว่าอาจจะยังไม่มีผู้เช่าเข้ามาเช่านะครับเราอาจจะต้องเสียค่าส่วนกลางของเดือนนั้นเอง ไปจนถึงก็ไม่ได้รายได้ของค่าเช่าของเดือนนั้นด้วย ซึ่งโดยส่วนมากแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่เดือนเดียวไงอาจจะ 2 เดือน 3 เดือนนะครับการที่เราใช้เอเจนต์เข้ามาช่วยเนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสในการปล่อยเช่าได้ง่ายขึ้นนะครับยกตัวอย่างนะถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเวลาเลย แต่ว่ามีผู้เช่าสนใจห้องเราเราอยากจะขอเข้ามาดูก่อนอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องเสียผู้เช่าคนนั้นไป เพราะว่าเราไม่มีเวลาพาเขามาดูห้องเรา แต่ถ้าเรามีเอเจนต์เข้ามาช่วย เขาก็จะมาช่วยบริการสิ่งเหล่านี้แทนเราได้นะครับ รวมถึงช่วยดูเรื่องของกฎหมายหรือว่าสัญญาเช่าต่างๆ ที่เราอาจจะไม่ถนัดได้ด้วยครับ จากที่เล่ามานะครับจะเห็นว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ในมุมของการปล่อยเช่าเนี่ยยังสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับจากการเพิ่มขึ้นของกลุ่ม Generation Rent หรือว่าคนรุ่นใหม่ที่เลือกที่จะเช่ามากกว่าซื้อนะสิ่งที่สำคัญคือ กลุ่มคนที่เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะต้องทำความเข้าใจกับพฤติกรรมของผู้บริโภคกลุ่มนี้ให้มากขึ้นนะครับ เพื่อให้เขารู้สึกว่าคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยนะครับจะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจในเรื่องของการปล่อยเช่าในช่วงเวลานี้นะครับ ใครที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เรามีบทความให้อ่านกันด้วยครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ThinkofLiving กันไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆคนนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ